แม้ว่าแคสซิดี้จะมีการปรับใหม่นะครับ ตัว damage ที่น่าสนใจน่าเล่นมากแต่นะตอนนี้ตัวละครที่ลง rank เยอะที่สุดกลับกลายเป็น Ashe ครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน โอเค สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่กับผม gongza ครับเมื่อในเกม Overwatch สองนะครับ อย่างที่ผมพูดไป ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า Ashe จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนหยิบมาเล่น rank เยอะที่สุดในตอนนี้ครับ เออว่ามันโหดยังไง ไปไปลง rank กันดีกว่า นานๆทีมาลง rank กันบ้างครับก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ในส่วนของ Ashe นะก็ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าเป็นตัวละครโปรดของผมเว้ยคือผมชอบนางมากคือเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่า ultimate ค่อนข้างจะใช้ง่ายที่สุดแล้ว โดยที่แบบ โยนโยนไปอะเออเดี๋ยวถ้าเรารู้มุมนะโยนไป เดี๋ยวบ๊อบจัดการให้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมาก ซึ่งใน rank ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ถูกหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับ อืม ก็เข้าใจคือใน rank เราต้องบอกว่าที่มีส่วนขึ้นมาบอกขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบมันทุกทุกทุก tier ต้องบอกอย่างนี้ว่าทุก tier แล้วกันนะครับ ก็คือก็คือเฉลี่ยกันไปทั้ง rank สูง rank ต่ำก็หยิบตัวละครตัวนี้มาเล่นกันพอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น Ashe มากในเล่น rank นะฮะ ไปเล่น rank กันดีกว่าครับ Diamond สองครับ ไปลุย ติดอยู่ตรงนี้แหละนานแล้วสำหรับ <laughs> ในส่วนของ damage Diamond สี่ครับ ปูซานด้วยว่ะ โอเค มาครับ ลุยกัน Ashe ว้าว จริงก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าจะเป็นตัวละครที่ คนเล่นเยอะที่สุด นะครับ ในส่วนของการเล่น rank นะครับ ก็ด้วยความที่ ผมเคยพูดไปแล้วว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ หลาย ๆ อย่างมัน เพียบพร้อมนะครับ คือเราเล่น ดี พี เอส ตัวตัว damage อะเราต้องยิงโดนอยู่แล้ว อันนี้คือเรื่องหลักนะฮะ ดังนั้นถ้าตัวนี้ยิงโดนเนี่ยมันก็ สามารถยิงระยะใกล้อย่างนี้ได้ ระยะไกล ก็แรงนะครับ ยิ่งมี Mercy boost damage ด้วย ยิ่งเพิ่ม damage ที่ค่อนข้างแรง ก็คือน้องๆ Widow เลยก็ว่าได้นะครับ แถมยิงต่อเนื่องกว่ากระสุนที่สองนัด ข้อเสียหลักอย่างเดียวก็คือ reload ทีละนัดนั่นเองครับ ที่เหลือสำหรับผมผมคิดว่ามันมีแต่ข้อดีครับตัวนี้ นะครับ skill หนีก็มี skill ระเบิด โดนเป็นหมู่ก็มี เอ โอ อี ultimate ล็อกเป้าอีก โอ้โห ค่อนข้างครบเครื่องจริงสำหรับ Ashe ครับ ไปฮะ ลุย โอเค ดีว่าว่ะ แคสซิดี้ อุ้ยตาเอาสวยมาก ไปไปก่อนหนึ่งที ยิงนี่ครับมา เอาแคสซิดี้ด้านขวา โถ่เอ้ยเราก็ว่าทำไมดีว่า damage มันแรงจัง <laughs> ทำไมดีว่า damage มันแรงจังวะโอ้แคสซิดี้นี่ อ่าแล้วผมโดนเลยไปเนี่ยเนี่ยแล้วคือ skill มันมีแบบครบเครื่องอ่ะมันสามารถแบบ เรียกไงนะเคลื่อนที่ขึ้นที่สูงได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมีทีมมาช่วยอะไรเงี้ยเออครบเครื่องคือเทียบแคสซิดี้ตรงนี้จะครบเครื่องกว่าเนี่ยสามารถขึ้นที่สูงได้โดยแบบ ไม่ต้องมีเพื่อนอ่ะอ้าวแล้วไปอยู่บนนั้นคนเดียว back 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 โว้ว มีคนหลับคนหนึ่ง โว้ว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  อ้าวโดนปัดแล้วเมื่อกี้โอ้ ไม่น่ารอดแล้วเฮียยิงให้เต็มที่รอบหน้า teammate เราน่าจะมี เขาบอมเรามาจะปล่อยไหมไม่น่าปล่อยปล่อยด้วยฮะบึ้มไม่ต้าตายเพราะว่ามันเป็นเพราะเรามีไฮนูนมาเดนไอมาน่าจะเรียบร้อยแทงเราไม่น่ารอด รอดยังรอดอยู่เพราะเอ่อ support เราไปพอดี วอร์เนชั่นมาแล้วแล้วเปิดเลยเหรอ แต่ว่าเลือดเลือดเหลือเยอะ ตายครับ ตายแล้วป่ะเพื่อน ลงไปโอ้ยนัดเดียว เอาเลยเหรอ สวยมาก เมดมาละ ไฟล่ามีเมดอยู่ บ๊อบเปล่าจะบ๊อบเปล่า ดูจังหวะครับถ้าเข้ามาต้องผมก็ต้องบ๊อบแหละ สวยมากอ่ะแล้วเพื่อนเราบูทเรา โอเค สวย จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องบูทเราก็ได้นะ <laughs> แต่บูททีก็ damage แรงจัดแล้ว โอเคครับเอาไฟไปให้เพื่อนนั่นแหละ อุ้ยได้เฉย เอาสู้ต่อ โอ๊ย เพื่อนเราฮิวเพื่อนเราฮิว โอ้ไม่โดนแล้วเพื่อนเรา Annihilation ใส่ สวยมาก เดือดจัดว่ะเรียบร้อย เกมแรกชนะไปแล้วครับ อืมจมครบเครื่องจริงเมื่อกี้เพื่อนบูเทียโหยิงเพลินเลย ไป ลุยกันต่อ นี่เราจะจบไวเลยป่ะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปเราจะจบไวเราจะอยู่ตรงนี้เราจะจบกันที่แมปนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้ครับต้องรอดู หรือว่า ตัวโปรดจริง แรมเหรอ อุ้ย ได้เฉย ไฟไปเลยเพื่อนให้ ข้างหลังไม่น่ารอดแล้วเออสวยมาก มีโอกาสจบไวอยู่นะทุกคน <laughs> แต่มันพูดไม่ได้พูดไม่ได้สงครามไม่จบเป็นพวกนักศพทหารครับ <laughs> พูดปุ๊บแอดเพื่อนตายเลย โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นผมเนี่ย ถอยไปก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ แล้วผมเดินติดอะไรเมื่อกี้โอ้เดินติด โขดหิน ได้ปะแล้วก็ก้อนซูมยูไปเลยฮะ แล้วโดนโอ้ยิงได้สวยมากสองตัว วอลคิรี่ครับ โอ้โหสามตัวสวยอย่างนี้ถือว่าได้อยู่ สองติเมตไป น่าจะหิวไม่ทันเราได้ด้วยเรียบร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เมื่อกี้เดินติดตรงเนี้ย <laughs> โคตรเศร้า แอร์น่าจะมาฝั่งนี้อีก มาป่ะ โอ้โอ้โอ้สามตัว ก๊อปแรมว่ะ ถอยก่อนเย้ย โอ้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  มาโอ้โห สามซัฟเฟอร์ รอก่อนรอก่อน โอ้ สามซัฟเฟอร์แล้วเพื่อนยังไม่ตายนะแรมอ่ะ แรมบอกไม่ไหวอะตรงที่บาดแผลไม่ไหวอะเมื่อกี้ ผมมีผมมีวอปอยู่แต่ผมคิดว่าไม่ปล่อยดีกว่า เพราะผมปล่อยไปน่าจะตายครับเก็บไปดีกว่า ยึดได้ point ยึดได้ point เดียวคือจบแล้วนะรอบนี้ โอ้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  ตาย บ๊อบเลยกันฮะ จังหวะมันแล้วบ๊อบไปไหนอะน่ะ เอาบ๊อบไปยิงหลังว่ะ ก็ถือว่าดีนะกลายว่าบ๊อบไปยิงหลังเฉยบ๊อบกระเด็นไปไกลจัดฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยว่ะทุกคน เดือดจัด ยิงไปแปดเจ็ดเจ็ดพันแปดนะแปดแล้ววะเจ็ดพันแปดใช้ได้สี่สามเซน ถือว่ายิงเดือดอยู่ครับในส่วนของแอชครับอืม เฮ้ยเดอะเกมฝั่งตรงข้ามเฉย ช็อตไหนวะ อ๋อนั่นเป็นช็อตนี้ว่าที่ยิงผมตาย แล้วบ๊อบช่วยยิงฮะอ๋อช็อตที่บ๊อบช่วยยิง อ๋อ last shot ใช่ไหมไม่เป็นไรเฮ้ยเกมเฮ้ยเกมไปแต่ชนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นสนุกนะครับก็แอชก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมเล่นแล้วผมชอบนะครับ damage ทุกอย่างเพียบพร้อมจริงๆนะยอมรับเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อืมผมเชื่อว่า ใครที่อยากเล่นหาตัว damage เล่นเป็น main ผมว่านะตอนนี้แอชก็ยังเหมาะอยู่นะครับแม้ว่าแคสซิดี้จะถูกปรับมาแล้วแต่แอชก็ยังเหมาะอยู่ดีนะครับผมก็ยังเก่งอยู่นะครับ โอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ